ฮะ อันนี้ปลาอะไรอ่ะปลาฉลามเหรอ
ให้เขาเลือกให้ดิ
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาฉลามครับ
เฮ้ย เอาไปทำอะไรอ่ะ
เขาเรียกฉลามกบครับโอ้โหพี่ ผัดชาแกงนี่สุดยอด
ฉลามกบ
ครับฉลามกบฉลามหินนะครับ
เนื้อ เนื้อมันเป็นยังไงประมาณไหน
มันก็อร่อยนะครับเนื้อขาวจั๊วะ
เนื้อแบบไม่มันแบบลักษณะ
ถ้าผมเอาไปกินเองนะผมจะเอาน้ำร้อนลวกเลยเนี่ยแล้วขูดอย่างเดียวผมจะเอาหนังมันกินด้วย หนังมันเนี่ยเหมือนกับแก้วเลยยาแก้วเลย
นี่ตัวเท่าไหร่ขายตัวเท่าไหร่
อะไรฮะ
ขายตัวเท่าไหร่ฮะ
เขาขายโลละ100ครับ
แล้วอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่
นี่ก็100 บาท เนี่ยโหอร่อยมาก
แล้วมัน จะทำยังไงคนไม่เคยทำยังไงมัน
อันนี้ปลาเก๋าจ้ะ
ข้างในมันยังไง
ปลาเก๋าโลละ300จ้ะ
มันก็ไม่มีอะไรฮะเนื้อขาวจั๊วเลยเนี่ยแกงอร่อยมากเลยผมไม่อย่างชอบเลยปลาฉลาม ครับ
มันอย่างนี้มันก็ไม่มีก้างดิไอตัวเนี้ย
ครับ ปลาหมึกไหมครับปลาหมึกมีนะครับ
ค่ะ